สวัสดีครับ ครั้งนี้คุณครูก็จะมาสอนวิธีการใส่โค้ด หรือใส่สกอร์ นับแต้มเวลาเรากดแตงโมนะครับ หรือเราตัดแตงโมนั่นเองนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ให้เราสร้างโค้ดแบบนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งคุณครู ได้สอนไปแล้วในครั้งที่แล้วนะครับ คุณครูมีคลิปให้นะครับ เดี๋ยว ทีนี้พอเราสร้างแบบนี้เสร็จนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เรามาที่ variable ครับ แล้วเราให้เราไปสร้าง variable score ขึ้นมาครับ เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ score ครับกดโอเคครับ พอเราสร้างมาแล้วเราจะได้ตัวนี้ขึ้นมาครับเนี่ยครับ เราจะสังเกตได้ว่า จะมีคำว่า score ขึ้นอยู่ตรงหน้า state ตรงนี้ครับ หรือบางคนนะครับ เห็นรูปแบบนี้มันดูกลมกลืนกันไปใช่ไหมครับ คุณครูก็จะเปลี่ยนพื้นหลังนะครับเอาเป็นพื้นหลังทะเลทรายดีกว่านะครับ มันก็จะเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า จะมีคำว่าสกอร์ขึ้นมาตรง หน้า state นะครับ ทีนี้ ต่อมานะครับ เมื่อเราได้ สร้างตัวแปร สกอร์ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราลาก บล็อกที่มีคำสั่งที่มีชื่อว่า set score to 0ครับ ลากมาแทรกตรงใต้คำว่า go to x ตรงนี้ครับลากมาแทรกเลยนะครับ พอเราลากมาแทรกเสร็จแล้วนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ให้เราไปที่ กลุ่มบล็อกคำสั่งที่มีชื่อว่า when I start as a cone ครับ เราจะมาใส่เมื่อเราคลิกแตงโมแตกนะครับ เราจะมาใส่ให้มันนับคะแนนกันตัวนี้มันยังไม่นับใช่ไหมครับ เราก็จะมาใส่คะแนนให้มันกันนะครับ ให้เราไปที่ variable เหมือนเดิมครับ ไปที่ set ครับ set score to 0ครับ ลากกันมาเลยนะครับ ลากมาใส่ตรงใต้คำว่า switch costume to watermelon ครับ นี่ครับ พอลากมาเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่ operator ครับ แล้วไปหา เครื่องหมายบวกครับพวกนี้ครับ นี่ครับคือเครื่องหมายบวกตรงนี้ บล็อกเครื่องหมายบวกลากมาใส่ครับ ตรงเลข0ตรงนี้เลยครับ พอลากมาใส่แล้วนะครับ ให้เรากลับไปที่ variable เหมือนเดิมครับ แล้วไปลากบล็อกคำสั่งที่มีชื่อว่า score ลงมาครับ ลงมาใส่ตรงวงกลมตรงนี้ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ให้เรามากำหนดค่าคะแนนกัน บางคนอาจจะบวก1บวก2บวก3ก็ได้นะครับ ในที่นี้คุณครูจะให้มันบวกแค่1นะครับ นี่ครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราบวก1เสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่ costume ครับ ให้เราไปที่ costume ครับ นี่ครับ กดคลิกไปที่ costume ครับ ให้เราไปแก้ไขตรงที่ watermelon B ครับ ให้ใส่ตัว เลขที่บอกว่าบวก1บวก2ไปด้วยครับ แล้วก็ใช้เมาส์หรือนิ้วนะครับ ลากคลุมมาทั้งหมดครับ แล้วก็ ปรับขนาดครับปรับให้มันเล็กลงนิดนึงนะครับ นี่ครับ ทีนี้พอเราปรับขนาดเสร็จแล้วนะครับ เราไปที่ตัว T ตรงนี้ครับ เพื่อจะใส่ตัวหนังสือนะครับ ไปที่ตัว T ตรงนี้ กดมาครับนี่ครับ แล้วก็กดมาใส่ครับคุณครูก็จะให้มันพิมพ์ว่าบวก1เพราะว่าคุณครู ได้พิมพ์คำว่าบวก1ไปแล้วนะครับคุณครูก็ลากจากตำแหน่งมันนะครับ ขยายมันนิดนึง อาจจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นนี่ครับเราก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วบางคนอาจจะเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีก็ได้เป็นสีขาว หรือสีดำแบบนี้คุณครูก็จะเปลี่ยนเป็น สีขาวดีกว่านะครับ เป็นสีขาวแบบนี้ครับ นี่คือเสร็จแล้วครับ ทีนี้ให้เรากดไปที่เมลอน A มานะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าโค้ดครับ ทีนี้คุณครูก็จะมาสอนใส่ เสียงนะครับ เวลาเรากดเนี่ย มันจะมีเสียงนะครับ อันนี้มันยังไม่มีเสียงใช่ไหมเห็นไหมมันนับแล้ว แต่มันยังไม่มีเสียง ทีนี้คุณครูก็จะมาให้มันมีเสียงครับ ให้เราไปที่ sound ครับ และไปที่ play sound ครับ play sound ครับ นี่ครับ อันนี้คือเล่นจนสุดเลยนะครับ play sound นะครับ ก็ลากมันลงมาตรงที่ใต้คำสั่งว่า set score ครับ ลากลงมาเลยนะครับ แล้วเราก็ไป เลือก sound ครับ ให้เราไปตรงนี้ครับ ไปที่หมวด sound ครับ คลิกเลือกหมวด sound นะครับ แล้วไปที่ปุ่มบวกตรงนี้ครับ มีรูปลำโพงแล้วปุ่มบวกตรงนี้กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ให้เราเลือกซาวได้ เยอะแยะมากมายครับ มันก็จะมี มากมาย เอานี้ครับ collect ครับ นี่ครับผมก็จะเลือกซาวตรงนี้นะครับ connect นะครับ ลองเลือกซาวนี้ connect ดูนะครับผมก็จะเลือกเลยนะครับ พอคุณเลือกได้แล้วนะครับผมก็จะลบซาวเดิมทิ้งนะครับ ก็คือซาวนี้ ให้มันมีซาวเดียวพอนะครับ ให้เรากดไปที่หน้าโค้ดเหมือนเดิมครับทีนี้ ให้เรามาเปลี่ยนตรงคำว่า play sound นะครับ เป็นซาวที่เราเลือกเมื่อกี้ก็คือ sound connect ครับ เลือกตรงนี้เลยนะครับ เลือกเลย ทีนี้เราลองกดเล่นดูครับ นะครับ นี่ครับ มันก็จะมีเสียงนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเสร็จแล้วนะครับ ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนวิธีการ ใส่สกอร์หรือนับคะแนนครับ แล้วก็วิธีการใส่เสียงนะครับ เมื่อเราคลิกนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ และเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มแชร์เหมือนเดิมครับ กดปุ่มแชร์เหมือนเดิมนะครับ ให้เรานำลิงก์ครับไปส่งที่ Google Classroom เหมือนเดิมนะครับ สำหรับการ ใส่คะแนนหรือใส่สกอร์และการใส่เสียงก็มีประมาณนี้ครับ